Vivo เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ สำหรับตลาดประเทศไทยในชื่อรุ่น Vivo V ยี่สิบสาม E ห้า จี จุดเด่นเน้นเรื่องกล้อง โดยมีกล้องหน้าสำหรับเซลฟี่ ความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล และกล้องหลัง ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Vivo ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยการเปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ ที่ให้ความสำคัญเรื่องกล้องเป็นพิเศษอย่าง Vivo V ยี่สิบสาม E ห้า จี รุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ Vivo อัดสเปคเรื่องกล้องเยอะเป็นพิเศษ โดยกล้องหน้ามีความละเอียดที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เอาใจคนชอบเซลฟี่ พร้อมด้วยระบบออโต้โฟกัส ฟีเจอร์ Eye Auto Focus ช่วยโฟกัสที่ดวงตาอัตโนมัติ และรองรับการถ่ายภาพเซลฟี่ในเวลากลางคืน ด้วยโหมด เอ ไอ Extreme Night ขณะที่กล้องหลังมีด้วยกัน สาม ตัว ได้แก่ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบบกล้องวาย กล้องอัลตร้าวาย แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพแบบบุคคล ด้วยโหมด Multi Style Portrait ส่วนเรื่องการถ่ายวิดีโอ จะมีฟังก์ชัน Dual View Video แบ่งหน้าจอเพื่อบันทึกภาพได้ทั้งกล้องหน้า และกล้องหลังในเวลาเดียวกัน พร้อมด้วย Steady Face Selfie Video ซึ่งจะช่วยล็อกใบหน้าให้ได้ภาพที่นิ่ง และคมชัดสำหรับคนที่ถ่าย Vlog โดยเฉพาะ Vivo V ยี่สิบสาม E ห้า จี มีขนาดหน้าจอ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบคูณสองพันสี่ร้อย พิกเซล อัตราส่วนจอเป็นแบบ ยี่สิบต่อเก้า ระบบปฏิบัติการที่ใช้เป็น Android สิบเอ็ด ครอบด้วย Funtouch สิบสอง ชิปเซ็ตใช้บริการของค่าย MediaTek ในรุ่น Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้า จี รองรับการชาร์จไว หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาที มีแบตเตอรี่ที่ให้มา สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์สำหรับ Vivo V ยี่สิบสาม E ห้า จี มีวางจำหน่ายด้วยกันสองสี ได้แก่ สี Sunshine Coast และ Moonlight Shadow มีให้เลือกโมเดลเดียว ได้แก่ ขนาดแรม แปด จิกะไบต์ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท